สวัสดีค่ะทุกคนมาดูกันค่ะว่าพ่อทำอะไรทุกคน ไปดูกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้ายะ อะไรนั่น ไปแล้ว อยู่ให้ดอก นั่นเด้เอ้ย ดีๆนะวันนี้ มันหวยออกนะ พี่เหลือม
หายได้เลย
พี่เหลือมพี่เหลือมให้โชคหน่อย
หายได้เลย
พี่เหลือมให้โชคหน่อย พี่เหลือมให้โชคหน่อยพ่ออย่าทำมันพอแล้ว
ทำเอาดูเด้อเด็กน้อยดู ดูนี่
พอแล้ว ปล่อยพี่เหลือมไปดินี่
ไปแล้วนี่ปล่อยแล้วนี่มาให้ดูเฉย
ไปปล่อยพี่เหลือมไปที่นี่
ไอ้วิ่งไปหามึงแล้ว เป็นยังไง
ขึ้นไปหาล่ะ ขึ้นไปหาล่ะ ไปแล้ว คือจีวางเนาะ เออไปทางนั้นเลย นู่นอยู่ในป่าแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้ว ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะมันอาจจะสั่นนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าถ่ายแป๊บเดียวค่ะเนาะ